สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองปาย มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับ มาเบิ่งครับบรรยากาศพี่น้องอยู่ทางท่งไฮ่ท่งนานะครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง อยู่ทางบ้านเสี่ยอ๊อกนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งกับบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ เบิ่งป่ามัน นี่ ไฮ่นี่ตะกี้เคยมาตาน้อยๆ นะครับพี่น้องครับ มาเสียหญ้ามัน นี่ ของหมู่นี่ครับพี่น้อง เป็นต้นมันต้นหยังที่เคยมาเสียหญ้านะครับ บรรยากาศดีอีกมื้อหนึ่งนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศพี่น้องครับ บรรยากาศในช่องเสี่ยอ๊อกนะครับพี่น้อง พามาเบิ่งนะครับ ไฮ่มัน ไฮ่หมอกไฮ่มัน อยู่นำนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ กิจการอย่างดีเลยนะครับ ปลูกหมอกปลูกมันนะครับ ทำเล โอ้ ชีวิตนะครับ เกษตรกร นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ มันเป็นเนินลงคือจั่งลง คือจั่งภูเขานะครับพี่น้องครับ นี่ พาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งนะครับ ไอ้ที่แม่นมันนะครับ มัน หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับพี่น้อง เทิงมันเทิงหญ้า นี่แหละเศรษฐกิจนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ แม่นเรื่องมันนั่นเนินสูงนะครับพี่น้อง หม่องนี้บ่สามารถเฮ็ดนาได้นะครับ ก็สามารถเฮ็ดแต่ปลูกอ้อย ปลูกมันนะครับ เพราะมันเป็นเนิน เนินลงนะครับ แต่บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ทางผู้อยู่ต่างประเทศนะครับ เพิ่นก็อยากเห็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ นะครับ พุ้นท้องฟ้านะครับ นี่ บรรยากาศอยู่ที่ทางอุดรธานีนะครับ อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ก็สิแม่นมันนะครับ โอ้ ป่าเห็ดบ่มีเห็ดบ่ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นป่าเห็ด ป่าเห็ดเลยนะครับ ยังลงมาเบิ่งทางนี้นะครับพี่น้อง ต้นมันนะครับ เนี่ย มันไปเฮ็ดผงชูรสก็ได้นะครับ นอดมาจากนี่แหละ โอ้ย ป่าเห็ดแหม เป็นแต่มีเห็ดบ่วะ พูดว่า เป็นป่าเห็ดนะครับ แม่นเก็บเห็ดนี่คือสิคักว่ะ ฮะ มีแต่หญ้า ฮะ เออบ่ได้เสียหญ้าแซวซ่าปานหยังติ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำยามแลงมาเบิ่งป่าหมอกป่ามันนะครับ ของเฒ่าแก่เพิ่นดอกนี่ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งยามแลงพุ้นดอก บรรยากาศดีๆ วันอยู่เทิงภูเขา นี่ วันอยู่เทิงภูเขานะครับพี่น้อง อันนี้เฮาก็อยู่เทิงหม่องโน้น นี่นะครับ บรรยากาศดีๆ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะครับพี่น้องครับ โอ้ เพิ่นสิป่าเห็ดคักแท้น่ะแม่ เป็นป่าเห็ดบ่น บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับพี่น้อง โอ้ย ยามแลงมาขี่รถกินลมชมวิวนี่ พุ้นน่ะป่าอ้อย อันนี้เป็นป่าอ้อยนะครับพี่น้อง ให้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ยามแลงมาขี่รถกินลมชมวิวนี่ โอ้ คักสุดยอดเลยนะครับ นี่ป่านะครับ อีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง โอ้ย ป่าเห็ดเด้เนาะนี่เนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ป่าเห็ด พี่น้องมาเบิ่งป่าอ้อย อีสานบ้านเฮา ป่าอ้อย บอกว่าเราไปเก็บเห็ดได้บ่ ต้มไปกับยายตัว ฮะ บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง กำลังเกี่ยวกับขี้นะครับ ก็กำลังเกี่ยวกับขี้เลย พี่น้อง ก็เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะครับ แต่บรรยากาศบ้านทางบ้านนะครับ ไปเบิ่ง สำหรับผู้อยู่ต่างประเทศนะครับ พี่น้องอยากเบิ่งบรรยากาศฟิวจังซี่นะครับ หาเบิ่งได้ยากเด้ครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา ผู้อยู่ต่างประเทศฮอลแลนด์ ผู้อยู่ทาง สวีเดนนะครับ ก็อยากเห็นบรรยากาศ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ นี่มาฮอดทางแยกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ บรรยากาศนะครับ แต่บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง ทางนี้ก็ข้าวเขียว สิว่าคลิปนี้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งสองฝั่งทางนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งช่องเสี่ยอ๊อกนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้องครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับ สิมีหยังนั้น โอ้โห คลิปนี้ก็สิบ่มีสาระจักหน่อยเด้อนะครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปนี้ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับ จะพบกันในคลิปต่อไปครับ